มาครับคลิปนี้อยู่กันในเกมของ เอนโซ โรม แผ่นใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งตอนนี้เสียงแตกไปสองสายนะครับว่าป่าดีกว่ามากนะครับหรือบางคนก็บอกว่าโรมดีกว่ามากนะครับเดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กันซึ่งในเกมนี้เราจะใช้เป็น skin โคลปิก้านะครับ
人は迷ったり分かれ道を選ぶときには
เป็น skin โกงของ patch ที่แล้วเลย
無意識に左を選択するケースが多いらしい。
แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าไม่โกงแล้วนะครับเพราะว่าโซ่เห็นชัดเกิน <laughs> ปกตินี่จะไม่เห็นโซ่นะครับ
An ally has been defeated.
พลังแฝงของเอนโซนี่อ่าถ้าเอาเป็น roam ส่วนใหญ่จะเล่นเป็นเอ็กโคนะครับแล้วก็ในส่วนของอัลล่าเนี่ยจะใช้เป็นกาซีซีเหมือนผมก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้เป็นรีฟิกเกอร์ก็ได้แต่ว่าถ้าอยากเล่นเอนโซให้ดูเนี่ยก็ใช้เป็นกาซีซีดีกว่านะครับมันจะเข้าออกง่ายกว่า ตอนนี้ส่วนที่เสียเปรียบได้เปรียบของเอนโซในแผ่นนี้กับแผ่นที่แล้วนี่ก็คือพอเอามา roam ปุ๊บ damage ไม่มีเลยครับ damage น้อยมากน้อยมากจริงๆแต่ก่อนนี่ ulti แรงมาก
自分の成長を感じるよ。
ตอนนี้ ulti แทบไม่มี damage เลยแต่มันก็ดีตรงที่ว่ามันสไลด์ได้สามครั้งนะครับมันก็จะมีความพลิ้วเยอะขึ้นแล้วก็เล่นช็อตเวอร์ๆได้อย่างเช่น flicker ไปกด ulti แล้วยกอะไรเงี้ยมันก็จะมีช็อตแบบนั้นอยู่นะครับซึ่งเป็นช็อตที่ patch ที่แล้วทำไม่ได้นะ
地獄につないでおかなけれ
อุ้ยครับผม
Enemy has been defeated.
ば。
คือเอนโซนี่เวลาเอามา roam เนี่ยไอ้ท่ายกมันเนี่ยคือมันโกงสุดในเกมเนี่ยเป็นซีซีที่โกงสุดในเกมแล้วล้างก็ยากด้วย
Defeated.
エンペラータイム。
แต่พอโดนขึงโซ่นี่โอ้โหทั้ง slow ทั้งลด damage roam นี่โดนเอนโซเกี่ยวไม่ชอบเลยนะครับ
自己治癒力の強化だ。
แถมโซ่มันล้างไม่ได้ด้วยเอาจริงอ่ะเอนโซ่อ่ะมันควรจะล้างโซ่ได้นะครับโดนเกี่ยวปุ๊บแล้วก็กดล้างล้างได้อะไรเงี้ยแบบโซ่หายไปเลยอะไรเงี้ยมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะแต่คือมันไม่มันไม่หายไง
どこまで走ればいいのかわからない。
มันก็เลยทำให้
かなりしんどい。
ท่ายกของเอนโซ่เนี่ยเป็นซีซีที่ดีที่สุดในเกมแล้วครับมันได้ต่อเนื่องด้วยในแผ่นนี้ความขี้โกงของเอนโซอย่างหนึ่งก็คือการกด spam ulti ได้ครับเวลาแบบเราเจอตัวหายตัวเงี้ยเราจะเข้าพุ่มเงี้ยเรากด ulti รัวๆได้นะ
人は迷ったり分かれ道を選ぶ
ถ้าสมมติเราไปเจอใครในพุ่มเงี้ยมันจะเกี่ยวให้ทันทีเลยครับมันก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่ง
多いらしい。
ระยะนี้โดนอย่างเงี้ย
地獄につないでおく。
<laughs> คนโดนเกี่ยว
An enemy has been defeated.
โอ้โหกาลีร้องเลยเกี่ยวโคตรไกล
An enemy has been defeated.
โอ้โหเยอะจัด
An ally has been defeated.
ช่วยโคตรดี
お前ごときにこの鎖は切れん。
มันเกี่ยวไกลจริงนะเกี่ยวเสร็จยกต่ออยู่กลางดง
An enemy has been defeated.
เห็นได้ชัดเจนถึงความโกง <laughs> แต่ข้อเสียของมันคือมันก็ซีซีทีละเป้านะอันนี้อันนี้คือข้อเสียนะครับแต่ว่าทีละเป้าแหละน่ากลัวแบบ
争っている時間は惜しい。
อออยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยอออยู่หน้าป้อมเงี้ยเอนโซ flicker ไปกด ulti แล้วยกกลับมาได้คือแบบเกมเปลี่ยนเลย
地獄につないでおかなければならないような。
เอา หน้าไปหันตรงนู้นตอนไหนเนี่ย มันจะยกกลับมาตอนแบบเออมันจะยกไปข้างหลังอย่างเดียวนะครับเพราะงั้นนี่ต้องหันหน้าตัวละครสำคัญมาก <laughs> อยากให้เป็นแบบนี้นะครับ
捕獲。
แต่บางทีนัวๆอยู่ก็มองไม่เห็นนะนะ เกมนี้นี่ผมเล่นกับเล่นหน้าเยอะหน่อย เล่นเอนโซโลมแผ่นนี้ต้องเล่นกับ mage
Ultimate.
แต่ทีซีให้ mage แล้ว mage ใจได้ mage ต่อ
Shut down. You have defeated an enemy.
แล้วก็ของ sup อ่าติดตัวเอนโซก็จะเป็น sup เปิดตานะครับ มันช่วยให้เราออกจากไฟง่ายขึ้นแล้วก็เซตไฟง่ายขึ้น
Your team has destroyed a tower.
ไอ้ท่าหนึ่งเอนโซที่มันตี damage สี่เปอร์เซ็นต์ของเลือดนี่ ผมว่ามันก็เฉยๆนะ <laughs> มันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ
お前ごときにこの鎖は切れん。
ที่มันไม่ดีเพราะว่ามันตีได้ครั้งเดียวนี่แหละครั้งเดียวจบเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ตอนนี้หลายคนสนใจนะครับว่าเอนโซโรมเนี่ยมันหยิบมาสู้ตัวไหนบ้างนะครับก็ไว้สู้กับตัวที่แบบว่าตัวขามันจะตายอ่ะไม่ค่อยพิ้วเท่าไหร่อะไรเงี้ย มันจะใช้สู้กับพวกโรมด้วยกันเองอ่ะอย่างเช่นใช้สู้กับแก๊ก ดัมเบอร์หรือไม่ก็
野放しに。
อ่าดอเรียอ่ะดอเรียนี่ก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันเพราะดอเรียมันโดนเกี่ยวทีมันตายเลย <laughs> โดนเกี่ยวยกมาทีเนี่ยดอเรีย skill ตัวรอดน้อยไปครับ ตัวที่จะสู้เป็นโซ่ roam ได้คือต้องแบบเป็น roam ที่แกร่งจริงอ่ะแบบว่าโดนยกไปแบบกลางวงนี้ไม่ตายอะไรเงี้ย แล้วแผ่นนี้เนี่ยมันยกง่ายมากเลย ดอเรีย โดนยกทีแตกเลย ช่วงต้นเกมนี้เอนโซก็จะมีปัญหาเรื่อง regen เลือดนิดนึงนะครับ แล้วก็ cooldown ถ้ามี cooldown สักเอ่อสามสิบอันนี้ก็โอเคละไม่ต้อง cooldown เยอะมากไม่ต้องถึงสี่สิบก็ได้สักสามสิบกำลังดี เดี๋ยวเอนโซนี่มันมี bug นิดนึงนะครับแต่ว่าผมยังไม่ลองทำอะไรกับมันนะ เดี๋ยวตอนนี้ผมเกี่ยวไม่โดนนะแต่มันมีสัญลักษณ์ให้ยกเห็นไหม <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าหากผมกดยกเนี่ยมันจะยังไงนะ ตอนนี้นี่เอนโซเป็นฝันร้ายของไฮเตะแล้วเนี่ย โดดเข้าไปใกล้ปุ๊บกด ulti ปั๊บยกเลย
野放しに。
โอ้โห หนียากจัด ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ไอ ดี จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมนะครับจากนั้นก็ทักแชทเพจ ยี่สิบสี่ by M พิมพ์คำว่า rov นะครับจากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับหลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ไอ ดี ทันทีซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ไอ ดี rov คุ้มๆพร้อมเล่นรูนครบที่กีฬาสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเลยนะครับที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov ราคาถูกราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ ตอนนี้สกอร์ขาดมากเลยนะครับ สิบสามต่อสี่ แต่ทีมเขานี่มี กาลีดอเรียนะน่าจะกันบ้านได้เยอะอยู่ คอมเขานี่กาแบบให้กาลีต่อแล้วก็ ตัวเลน ปิดคิวเลย
この鎖は念能力でオーラを具現化した。
แผ่นนี้หลายคนสงสัยว่าตัวเลนกลางดีไหม หรือเอาไปป่าดีอ้าวจากที่ผมลองดูผมเล่นตัวเลนกลางปุ๊บรู้สึกว่า เล่นยากไงไม่รู้อะ
行こう。争っている時間が惜しい。
แล้วนี่ช็อตโชว์ของเลน่าครับ อยู่ดีก็โดดไป <laughs> เรียบร้อย และนี่ผมเริ่มเข้าถึงท่าหนึ่งของเอนโซอะ
この世で野放し。
<laughs> เริ่มเข้าถึงแล้ว ถ้าถ้าใช้ดีๆนี่มันมันก็ล้าดีเหมือนกันนะ ถ้าใช้ดีๆนะ มันล้าดีนะ
この世で野放し。
โอ้ยไบรอนมา
地獄に繋いでおかなければならないようなの。
เรียนครับผม
Your tower has been destroyed.
ไม่รอด ยิงไล่ตามมาเลยนะ เออแล้วก็เอนโซเนี่ยตอนที่ผมบอกได้ไหมครับที่ว่าใช้เป็นเอ่อ ชื่ออะไรบนคัสใช่ไหมเออพลังแฝงบนคัสที่มันกันซีซีครับคือพอใส่ให้พวกโรมแล้วเนี่ยมันทำให้โรมถ้าไม่มีผลกับการโดนซีซีนะอย่างตะเกียโดนไบรอนใช่ป่ะโดนไบรอน slow อ่ะ ก็ slow เดียวเอง
自分の成長を感じる。
พอมีพวกบนคัสเนี่ยมันทำให้ เอ่อพวกโรมอย่างเอนโซอะไรพวกนี้เนี่ยมันสู้กับพวกโรมมีซีซีได้ดีขึ้นนะครับอย่างเช่นเวลาเรา เจอแก๊กเจอกับอะไรเงี้ยแก๊กดึงไปปุ๊บเนี่ย เอนโซกดเตะรัวแล้วยกส่วนให้เลย ถ้าแก๊กก็ไม่กดดูดนะแต่ถ้ากดดูดปุ๊บก็สไลด์ออกได้อะไรเงี้ย มันทำให้ผิวขึ้นเยอะเลย
この鎖は念能力でオーラを具現。
ในแผ่นนี้นี่เอนโซโรมไม่ดูดจาก ถ้าแบบเกมไม่ได้เปรียบหน่อยอ่ะพอเกมได้เปรียบเราอึดใช่ป่ะเราโดดใส่เขาอ่ะ skill สองโดนไม่โดนช่างมัน โดดไปปุ๊บกด ulti พอเลย เล่นง่ายขึ้นเยอะเลย จะกลายเป็น roam ที่พิวนะครับแล้วก็อึดด้วย คือวันนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นเอนโซ roam โดนแบนนะครับแต่ผมว่าไม่เกินอาทิตย์หนึ่งอ่ะน่าจะโดนแบน เพราะว่ามันรับมือยากมาก
どこまで走ればいいのかわからない。
แต่ว่าจะไปแบนแข่งกับตัวไหนอันนี้ก็ดูกันอีกทีนึงคือตอนนี้ตัวที่ต้องแบนอยู่ก็จะเป็นเอ่อตีมี่อาญา ลูอี้อ่าสามตัวละนะครับ แล้วก็มีแบนเอ่อสจวัต
念能力
แบนแวนอ่าห้าตัวละ ตอนนี้ตัวยิบย่อยที่เหลือก็โน่นครับก็เป็นพวกฟอเรน มูลาด
繋いでおかなければならない。
ก็ดูเป็นเกมไป หรือไม่ก็แบนคิล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าไอตัวหลักอะตีมี่ลูอี้อาญาเนี่ยไม่ควรหลุด <laughs> การออกของของเอนโซนี่ก็ดูเป็นเกมไปนะครับบางเกมก็ขึ้นกันเวทก่อนบางเกมก็ขึ้นกายภาพก่อนแล้วแต่เกม
自己治癒力の強化で。
ในเกมนี้เนี่ยผมก็จะขึ้นสนับมาก่อนนะครับมีสนับมี คอย แล้วก็ของซับตอนนี้เนี่ย cooldown รวมทั้งหมดทั้งตัวผมก็สามสิบ
完了。
กับสามสิบเอ็ดนะครับ แค่นี้ก็พอละ
だが、どこまで走ればいいのかわからない。
อ่ะเลคเชอร์ในส่วนของเอนโซน่าจะแค่นี้แล้วกันนะครับไม่รู้จะไกล
An ally has been defeated.
อะไรละ ก็เดี๋ยวเรามาสนุกกับเกมแล้วกัน
An enemy has been defeated.
ตอนนี้ทีมเขาเริ่มยันที่เราอยู่แล้วนะ เริ่มเล่นยากแล้ว เกมนี้มีข้อเสียคือดอเรียกายันไม่อยู่ครับ
捕獲
ทีมเขาไม่มีตัวชน
完了。
ถ้าใครโดนเกี่ยวทีคือตายเลย ต้องแบบอยู่เป็นกลุ่มๆอ่ะต้องช่วยๆกันรับอะไรเงี้ยมีคนโดนเกี่ยวไปก็ต้องแบบมีคนรับให้อะไร
地獄につないでおかなければならないような連中がこの世で野放しに。
เล่นอยู่บนหัวนะ
行こう。争っている時間が惜しい。
ตีคีไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ทีมเรานี่ก็พยายามคุมป่าเขานะครับแล้วก็เตรียมรอเอา Dark Slayer นะ เกมนี้ถ้าปิดเกมต้องมี Dark Slayer นะครับไม่งั้นนี่กาลีโกลนตีทีคีหมด
だが、どこまで走ればいいのかわからない。
อายาเริ่มเท่าผมหนึ่ง เอาแล้วไปได้ดอเรียเฉย ตัวใกล้ก็มี อะไรครับเนี่ย
捕獲完了。自己治癒力。
โซนนะครับตรงนี้ ทีเขาก็ไม่กล้าเข้าอะไรกลัว โซนสองชั้น
自分の成長を感じるよ。
โอ้ กาลีตัวสอด นี่ต้องเอากาลีก่อนนะเนี่ยเข้าได้นะ ตัวปัญหาเลย ได้ฟิกเกอร์มัน
人は迷ったり、分かれ道を選ぶときには、無意識に左を選択するケースが多い。
โลมาก แต่สร้อยเขียวใกล้ได้แล้ว เกมนี้ผมออกสร้อยเขียวไวนะครับเพราะว่าทีมเขานี่เขาจะพยายามตอดเราไม่ให้เราขึ้นบ้านง่ายๆนะ แต่ขึ้นสร้อยเขียวไวนะครับ damage กายภาพไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ตอนนี้ได้สร้อยเขียวแล้ว
An enemy has been defeated.
เฮ้ยฮายาเจออาเลน solo queue
争っている時間が惜しい。
เกินไป ดาวทุบปล่อยทางเลนล่างนะครับ โอ้โหไบรอน เกิดทุบ
地獄につないでお
An ally has been defeated.
โอ้โหสวยจัดจัด
この世で野放し。
เบรกเกมเลยเนี่ย
地獄につないでおかなければならないような連中が。
แต่ไบรอนนี่ตีผมไม่ค่อยเข้านะ จะเรียกว่าหมด
自己治癒力の強化。
stack ปุ๊บเนี่ย damage เบาปั๊บเลย
An enemy has been defeated.
โอ้อันเลนฆ่าเราเลย
An ally has been defeated.
ไปรอนนี่เริ่มคั่งแล้วเนี่ย โอ้สายสโลอ่ะ มีชิวออฟแล้วก็ฟอสเคป
だが、どこまで走ればいいのかわからないまま。
เฮ้ยจะขึ้นกันเวทดิสายแท้ง
An ally has been defeated.
เลย เนื่องใส่เห็นว่าไม่มีตัวเออไม่มีตัวชนนะครับ
Enemy double kill.
ตอนแรกเกมไม่ดีนี่มีกลิ่นแล้วนะตอนนี้ อันตรายจัด
人は迷ったり、
โดนสวนแล้วครับ
Tower has been destroyed.
左を選択するケースも多いし。
ทีมตายเยอะนะ เก็บตัวเองได้ครับเฮ้ยโอ้โหฉลาดเนี่ย ออกซ้ายเลย พอออกซ้ายปุ๊บมันไม่เสียตำแหน่งการโดนยกไง เอาเรื่องนะ
捕獲完了。
คลิปนี้นี่ผมว่าเขาดูได้อะไรเยอะ
この鎖は念能力でオーラを具現化したもの。
แก้เกมจัดจัด
行こう。争っている時間ないし。エンペラータイム。
อึดถึกทน <laughs> อึดมากเลย
An enemy has been defeated.
อืมอะไรข้างแล้ว นี่เอาได้ไปจากไหนไปร้านเขาเนี่ย
You have defeated an enemy.
อะไรเกมนี้นี่ เอาดาบสายฟ้าไว้มากนะ โอ้ข้างบน เฮ้ยเกือบได้นะเนี่ย
Been defeated. You have defeated an enemy.
ถ้ารอดได้สวยนะ <laughs> แต่ตัวเกมนี้
この鎖は念能力でオーラを具現化したもの。
ไม่ค่อยได้ยิงเท่าไหร่ครับ และฮายานี่จะออกดาบฟ้าด้วยนะครับ เดี๋ยวไม่ได้นะ เอาเอ็นดอร์ อะไรครับเนี่ย
地獄につないでおかなければならないような連中がこの世で。
โอ้เรียบร้อยผม ดาบฟ้าแกมาพอดีมั้งเนี่ยอึดเชีย ซีดอะไรเงี้ย นี่จะเสียก้อนปะเนี่ย ฮายาดาไปแปดพัน เรียรออยู่ เฮ้ย เกือบแตก แต่นี่ทีมเขาไม่เหลือตัวบานะแต่โจ๊กไกก็ไม่ออกคอสักทีนะ ไปออก ไอ้มอร์นิ่งเฉย ได้ยิงไหมเนี่ยโดนกาลีต่อยจะตายแล้ว <laughs>
An enemy has been defeated.
โอ้โหแล้วเลนอย่างเอา
Double kill.
เฮ้ยเกินไป โอ้พอละ
An ally has been defeated.
เบอร์ <laughs> เบอร์จัด เห็นเขาบอกว่าอาเลนมันชนะไบรอนด้วย นะถ้าจะจริง
人は迷った時、
ชนะดอลละไบรอนมันตัวเทพ
分かれ道を選ぶときには、無意識に左を選択するケースも多いでしょう。
อ่าอะไรก็อย่างงี้ ลึกเลยครับผม
自分の成長を感じる。
เอากาลีได้คุ้มครับกาลีได้คือหมดคอมโบเลย นี่สจวตแกไปแปะโดนฮายา <laughs> ถ้าไปกาลีจะดีมากเลยตะเกีย
Your team has destroyed a tower.
ในบกลางครับ
Your tower has been destroyed.
อ่ะเตรียมตัวเอาป้อมล่างครับ
Your team has destroyed a tower.
เวฟได้อยู่นะเนี่ยเล่นอยู่ใกล้ ลองดูครับ โอ้โหนะกาลีอันตีดีเกินโอ้ทีมผมก็จุยหมดเลย
You have been defeated.
<laughs> เรียบร้อยครับผม อะไรครับเนี่ย เฮ้ยสวยแล้ว
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
เฮ้ยเอนดอร์ให้ สุขาใจจริง <laughs>
Double kill. An ally has been defeated.
ได้บนครับตอนนี้ อะไรฟรีละ
Your team has destroyed a tower.
เอาเกิดครับตอนนี้รออย่างเงาเงา แต่กาลีนี่หยิบมาได้ใจแล้วไม่จริงนะยิงยับเลย ดีแล้วกดได้ นะกันเข้าลุยกันต่อ ผ่านไปสิบแปดนาทีแล้วตอนแรกว่าเกมจบไป เจอกาลีเบรกเกมได้ยาวเลยทีนี้ ตัวเองรวยนะ
行こう。争っている時間が惜しい。
ค่อยๆทำไปไปครับ เอาอยู่ดีตัดมาเฉย
お前ごときの鎖は。
An enemy has been defeated.
<laughs> เรียบร้อยครับ
You have defeated an enemy.
ต่อ
Double kill.
มาตอนนี้เขาตายไปสามนะครับ คัดกาลีได้จบไปเลย
地獄につないでおかなければならないような。
แต่คัดลึกไปหน่อยครับ
You have been defeated. An enemy has been defeated.
หลุดไปในบ่อ ชาวบ้านครับ
An enemy has...
อะไรครับเนี่ย
An ally has been defeated.
อ่ะโอเคครับจบเกมครับผม
Victory!
โกงเนี่ยนะเอนโซ แต่นี่ผมโดนอะไรเออผมโดนอะไรย่างฟรีไหมเนี่ย <laughs> เดือดเหลือเกิน เกมนี้ก็เป็นเกมไปนั่งคอนสี่ดาวนะครับ วันแรกของรีแลงเลย
必ず勝つ。
เดือด อ่าส่วนเอนโซนะครับก็ ถ้าใครอยากเล่นรีบเล่นครับผมคิดว่ามีโอกาสแบนสูงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะงั้นรีบเล่นครับโกงมากเลย เล่นเกมตามก็ดีครับเกมนำก็ได้ครับโอ้เถื่อนจัด อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!